ครับมาดูวิธีรู้ล่วงหน้าก่อนที่เราจะไปนะครับ จะไปตรงไหนก็ตามในโลกนี้เราสามารถที่จะไปดูก่อนได้นะครับ นะขั้นแรกกดเข้าไปที่ Google Map ครับ เมื่อกดเข้าไปที่ Google Map เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ตรงนี้ครับนะ ขีด สองตรงนี้ขีดสี่เหลี่ยมแล้วก็ลูกศรนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เราตั้งค่านะครับ เราตั้งค่าดาวเทียมกับ Street View นะครับสองอย่างนี้แล้วก็กดออกนะครับ เมื่อกดออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ค้นหาที่เราจะไปนะครับเอาเป็นนั้นว่าเราจะไป วัดถ้ำสาริกานครนายกก็แล้วกันนะครับ ไปวัดบ้างนะไปเที่ยววัดนะครับ ก็กดเข้าไปปุ๊บนะมันจะขึ้นมานี้ครับ ขึ้นมาตรงนี้นะ ขึ้นมาหน้านี้ไอ้ เส้นสีฟ้านี่ครับที่เส้นทางสีฟ้าแล้วก็ไอ้จุดสีฟ้าเนี่ยนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ เราเอามือจิ้มลงไปนะครับ จิ้มลงไปตรงนี้ก็จะเห็นเส้นทางนะครับ เห็นเส้นทางเห็นทุกอย่างนะครับ นะที่เราจะดูก่อนว่าเราตรงนี้เราเคยไปไหม นะเราจะไปจอดรถตรงไหนอะไรนะเราสามารถที่จะดูล่วงหน้าได้ก่อนเลยครับ ตรงนี้ นะ ทีนี้เราก็ กดเข้าไปนะไอตัวลูกศรนี่แหละครับเนี่ยตัวลูกศรเนี่ย นะครับ จะเป็นที่ที่ให้เราเห็นทางนะครับ ดูข้างบนนะครับนะเห็นทางตรงนี้นะเป็นทางนะครับ สามารถที่จะเดินได้ด้วยนะครับ นะแล้วก็ <coughs> นี่ตรงนี้ครับขยายนะครับ ขยายจอ ปุ๊บนะ นี่เราจะเห็นทุกอย่างครับ ตามถนนหนทางเห็นทุกอย่างนะ แถวนี้มีที่จอดรถมี นี่ นะเข้าไปในวัดถ้ำสาริกานะครับ แม้แต่ต้นไม้เราก็ดูได้ทุกอย่างครับนะท้องฟ้าต้นไม้นะดูวิวตรงนั้นตรงนี้ได้หมดนะครับนะ ทีนี้นะ เราก็ กดกลับนะ กดกลับเนี่ยนะขยายได้ครับ ขยายตรงนี้ก็ได้นะครับ ขยายเห็นวัดถ้ำสาริกานะ สามารถที่ขยายได้ดูได้ดูล่วงหน้าก่อน อันนี้ดีครับตัวเนี้ยนะ Google เขา ปรับปรุงใหม่นะครับ Google Map นี่ปรับปรุงใหม่หมดเลยนะครับนี่เขามาที่จุดนะครับ จุดนี่เห็นไหมจุดสีฟ้าเนี่ยพอเราเข้าไปที่จุดก็จะเห็นชัดกว่าเดิมตรงเนี้ยนะเพราะว่าเขามาร์กไว้นะครับ วัดถ้ำสาริกานะ ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านมาปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับ นะ แล้วก็กดเข้าไปที่อีกจุดหนึ่งนี่เห็นไหมรูปปั้นรูปหล่อหลวงปู่มั่นนะเรากเข้าไปกราบนมัสการได้เห็นทุกอย่างนะครับ นะนี่ลูกศรก็มีนี่ลูกศรเห็นไหมครับสามลูกศร นี่สามลูกศรตัวนี้นะ เราสามารถที่จะ กดลูกศรเนี่ยเข้าไปดูว่าเป็นยังไงนะครับอ้าวโผล่มาตรงนี้ครับนะทางเส้นนี้ไปที่ไหนนะเราก็สามารถที่จะรู้ได้นะครับนะเห็นป้ายไหมครับ เราก็ขยายไปที่ป้ายนะครับ ขยายไปที่ป้าย ไปที่ถ้ำหลวงปู่มั่นภูริทัตโตศาลาอเนกประสงค์นะครับทางขวาไปที่โบสถ์นะทางขวา นะไปที่โบสถ์ไปที่มณฑปนี่เส้นเราก็หันมาดูนะสามารถที่หันมาดูได้นะครับ ดูได้ทุกที่นะครับ เนี่ยไปที่โบสถ์ไปที่ มณฑปนะครับนะ เราสามารถ ตรงนี้ขยายก็ได้นะครับ ขยายตรง เส้นนี้ก็ได้นะครับ ตรงลูกศรสองลูกศรเนี่ยนะครับ เนี่ยขยายได้ นะครับ จะบอกเราล่วงหน้าได้หมดครับนะบอกเราล่วงหน้าได้หมดเข้าไปจุดนี้ที่มีอะไรบ้างนะ มีอะไรน่าเที่ยวน่าดูบ้างนะก่อนที่เราจะไปสามารถที่จะไปดูได้หมดในโลกนี้ครับ ในโลกนี้เลยนะเข้าไปดูเกาะนั้นเกาะนี้นะ ขอให้มีจุด mark อย่างนี้ครับสีฟ้าๆเนี่ยใช้ได้หมดเลยครับนะถ้ามีจุด mark สีฟ้าๆนี่ใช้ได้หมดนะครับ เราก็ย้อนกลับมานะ ไปได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้น Google Map ตัวนี้นี่ เขาทำมาดีนะครับทำมาดีนะกดเข้าไปที่ Street View นะครับ Street View เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูตรงนั้นตรงนี้ได้หมดนะครับ ในโลกนี้นะนี่ในถ้ำในที่ท่านพักเคยมาปฏิบัติธรรมตรงนี้นะเราสามารถเห็นหมดนะครับ ดีตรงนี้แหละครับนะ ก็ ถ้าใคร เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ เห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็ได้โปรดกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ